สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทีมงาน เสี่ยอ้นวัยรุ่นสร้างตัวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็งานปากบ่อนะครับ วิ่งใกล้ๆแบบนี้นะครับเที่ยวสองร้อยพร้อมดันนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ มาดู เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ ทำงานนะครับ แรงไม่แรงอันนี้รถเดิมๆนะครับ ขับโดย เซียนเป้นะครับ รถไถ วันหนึ่ง ได้ค่าดันเท่าไหร่อันนี้กองละยี่สิบบาทครับ ใกล้ๆครับ เดี๋ยวจะได้เงินเขานะครับดูนะครับ ขับโดยเซียนเป้ โอ้ เอาเลยครับร้อยเจ็ดห้า ดูนะครับเดี๋ยวจะได้เงินเขานะครับ ตามเล็บ ตอนนี้ก็ แย่งตั๋วกันแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ขอบคุณแล้ว มีแต่คลิปเด็ดๆทั้งนั้นนะครับดูนะครับเดี๋ยวจะได้เงินสองร้อยเหยียบก็หมดไปยี่สิบแล้วครับ สุดยอด ทีมงานนี้ ลูกพี่ ซ่อมแต่รถนะครับ ถ้าได้ลูกน้องขับแรงๆก็ ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องซ่อมรถ วันนี้ก็มาตัก ดินนะครับ ตักหน้าดินสวยๆนะครับ ใครที่สนใจ อยู่แถวเขต บ้านต้นพึ่ง บ้านนาถ่อนนะครับสนใจติดต่อได้นะครับ ให้ราคาพิเศษครับเพราะว่า เจ้าของดินเขาอยาก เจ้าของดินเขาอยากเอาดินออกให้หมดนะครับเนี่ย นี่ครับ เวลาเขาทำนานะครับทำนานา นาฝั่งนี้นะครับมันต่ำมันต่ำกว่าฝั่งนี้ เวลาเอาน้ำเข้าน้ำมันมาอยู่ฝั่งนี้ แกเลยบอกเจ้าของที่แกบอกให้เอา ปรับนาผืนนี้ให้มันเสมอนี่นะครับ เพราะว่าน้ำมันถึงจะไม่ มาซึมมาล็อกนี้นะครับ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์นะครับ สายจวด ขนาดดินแห้งๆนะครับยังจมครับ ขับโดยเซียนเป้ เราเรียกว่าคู่แฝดนรกนะครับ อันนี้เป็นแฝดกันกับคนขับรถดำสีน้ำเงินนะครับแฝดนรก โอ้ มันแรงนะครับรถไถ <laughs> รถไถคูโบต้านี้ถือว่าก็ โอเคนะครับ ถึงมันถึงมันจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่มันก็ประหยัดน้ำมันนะครับ อาศัยเรื่องประหยัดน้ำมันครับ <laughs> เอาเลยครับ <laughs> ดำดำเลยดำเลย ดำเลย จมนะครับ ไป ไปโอ้ยแรงจริงครับ พ่อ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  อันนี้ฮีโน่นะครับร้อย สี่ห้ารถห้างนะครับ แต่ก่อนคันนี้เป็นรถ ช่วงยาวนะครับมาตัดทำดำนะครับ หลุมยังไงนี่รู้จักดีเลยนี่ ครับโดยเซียนเป้นะครับ เซียนเป้ไอ้หนุ่ม ร้อยเมียนะครับ เขายังไม่ได้ถอดหมวกออกเฉยๆนะครับเนี่ย เงาะป่ายังไม่ถอดรูปนะครับ ถ้าเขาถอดรูปนี่โอ้ยไม่ต้องห่วง สาวเพียบ ใครสนใจอยากชมที่ครับก็ติดต่อผมได้นะครับ ราคาพิเศษ ครับแบบนี้มันจะพังนะครับ ไม่รู้ว่าจะทนไม่ทนนะครับคูโบต้า อาศัยว่ามันประหยัดน้ำมันนะครับ โอ้โห ขี้ตมยังก็พุ่งขึ้นมาวะทำไมถมดินอันนี้ลงไปทำไมโคลนมันขึ้นมาได้นะครับ ขึ้นมาตรงกลางนะครับ ผมยังงงเลย ขนาดถมลึกขนาดนี้ อืมสุดยอดครับ ถ้าซื้อมาไถนารับจ้างไม่คุ้มเลยครับ <laughs> รถพังก่อน อยากฝากถาม เอฟ ซี ด้วยนะครับว่า อันนี้รถเดิมๆจะแต่งยังไงให้มันแรงนะครับ มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ โอ้ มันจะมาพังปีนี้วะ <laughs> ขับโดยเซียนเป้ ไอ้หนุ่มร้อยเมีย เขามีคุณแผนนะครับเซียนเป้นี่ไป ที่ไหน ได้เมียที่นั่นนะครับ มาดูสองร้อยสิบนะครับ ว่าจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวจะได้เงินเขานะครับ ดูสภาพนะครับ เรียบร้อย เหลือ จำลิฟ <laughs>
นี่จะเบียดมาทางพี่ เบียดมาทางพี่
บ่มีหยังนะครับย่ามแรงจังว่าคนขึ้น เอาฝากกดติดตามด้วยนะครับ